สวัสดีครับเพจขอนแก่นตลอนเที่ยวนะครับ วันนี้แอดมินพามาที่ บริเวณ ที่ เป็น ที่จอดรถปรับอากาศเก่าของขอนแก่นเรานะครับในเมือง ตอนนี้มีนิทรรศการ Exhibition โชว์อยู่มาที่เดียวครบสามรถเลยนะครับ เดี๋ยวที่แรกขอพาไปในส่วนของเนี่ยฮะ Good Design Award สองพันยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเข้าไปใน ตัว Exhibition กันเลย ขอนแก่นตลอนเที่ยวพามานะครับ ในช่วงนี้โควิด เรายังมีนิทรรศการให้ดูได้อยู่ เดี๋ยวเราไปดู Exhibition ในส่วนต่อไปส่วนที่สองนะครับ แอดมินก็จะออกมาจาก ตรงบริเวณนี้ก่อน เดี๋ยวก่อนที่จะข้ามไปส่วนที่สองนะครับ
ว่าเป็นภัตตาหารที่เอ่อ มีความดีไซน์ออกแบบมาดี มีเขาเรียกว่าการใช้ประโยชน์ที่ดี แล้วก็มีความสัมพันธ์ต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับก็คือในส่วน Exhibition นั้นจะเป็นของ
G Mark เขาเป็นของรางวัลของญี่ปุ่นเลยครับ
ของของของญี่ปุ่น ตรงนี้ก็คือจะเริ่มต้นรางวัลนี้จากไทยก่อน
จากไทยก่อนครับถ้าผ่าน
นะครับ
step นี้ไปก็จะไปต่อ
ก็จะเป็นการดีไซน์ในส่วนของฝั่งไทยเนาะ นะครับ นี่ฮะ สังเกตง่ายๆ เป็นการใช้พื้นที่ของสถานีปรับอากาศเก่านะครับ เพื่อจะไปที่ Exhibition ที่สามของเรา อ่า เดี๋ยวผมพาข้ามไปเลย นะในส่วนนี้ก็จะมีนิทรรศการเป็น วิดีโอ มัลติวิชั่นให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราออกมานะครับ ไปดู Exhibition ที่ หนึ่งก่อน ครับ Exhibition ที่สามนะครับ สถานีนี้ก็อยู่ในบริเวณปรับอากาศขอนแก่นเหมือนกัน เป็น Exhibition ในส่วนของ ภาพถ่ายขาวดำคลาสสิกมาก สำหรับ Exhibition นี้นะครับ ชื่อว่า หลังฮ่าน The Hidden Life Behind Show นะครับ เป็น Photo Exhibition โดยนี่ครับ พี่เอิร์ธของเรานั่นเอง วชิระตาชูนะครับ งานมีตั้งแต่ วันนี้ก็ยังมาทันนะครับ วันนี้ผมมาในวันที่ สามสิบ มีงานมีไปจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับ เปิดโชว์ตั้งแต่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดนาฬิกาเช้านะครับ ห้าโมงเช้าไปจนถึง สองทุ่มนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปใน Exhibition ในส่วนนี้ก็จะมีการลงทะเบียน ผมได้ลงทะเบียนไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะ แล้วก็มีการเฝ้าระวังในส่วนของการล้างมือเจลวัดอุณหภูมิต่างๆ อ่า Exhibition นี้นะครับ เป็น Exhibition ที่รวบรวมผลงานของ ศิลปินที่เรารู้จักกันดีนะครับ พี่เอิร์ธ วชิระตาชูในการ รวบรวมผลงานเกี่ยวกับการถ่ายภาพฟิล์มขาวดำล้างเองอัดเองนะครับ เลือกผลงานใช้เวลากว่า เก้า เดือนนะครับ ในการทำผลงานเซตนี้ นะครับ เรียน Exhibition อาจจะดูไม่ได้ละเอียดนัก ก็อยากให้มาดู กันด้วยสายตาตัวเองชมงานเทศกาลฝีมือภาพถ่ายนะครับ ว่าภาพละเอียดและคมขนาดไหน นะครับ พร้อมกับเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวหมอลำด้วย ว่า กว่าจะมาเป็นหมอลำคณะหนึ่ง คณะที่โด่งดังหรือมีการแสดงเขาเตรียมการยังไง มีบุคลากรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีการจำลองในส่วนของห้อง ที่เป็นห้องในการแต่งตัวหลังฉากของ คณะหมอลำครับ ของดีประจำ จังหวัดของเราเลยหมอลำนะครับ งาน Exhibition ที่สามนะครับ อ่า นี่นะครับ ครบแล้วทั้งสาม Exhibition นะครับ มีถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม อันนี้เป็นงานพี่เอิร์ธขอถ่ายรูปพี่เอิร์ธสักนิดนึง นะครับ เอาล่ะครับ ครบแล้วนะครับสำหรับขอนแก่นตลอดเที่ยว วันนี้มาที่เดียวได้สาม Exhibition เลยอยู่ในบริเวณ ของปรับอากาศของเราเป็นการใช้พื้นที่ที่ ไม่ได้ใช้นานแล้วให้เกิดประโยชน์ในการเป็นศูนย์ของการ จัดนิทรรศการทางศิลปะและการดีไซน์นะครับ